สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ นิธิเตชะยุทธสกุลครับ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ สิพาท่านผู้ชมไปชมดนตรีในสวนครับ นี่ครับ ยามแลงวันที่ 25 ตุลาคม 2567 กะเชิญชวนพี่น้องครับ ว่างเว้นภารกิจยามแลงครับ พักผ่อนหย่อนใจ มาฟังดนตรีในสวนเพื่อสุขภาพยามแลงครับ สวนมิ่งเมืองเฉลิมพระเกียรติครับ กลางเมืองประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ ในดนตรีในสวนนี่ก็ได้รับการส่งเสริมเติมเต็มครับ จากครับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ สมาคมดนตรีอำนาจเจริญ หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ DIY โมโม เกสออโต้กรุ๊ปนี่ครับ บริษัทนิยมฟู้ดครับ จำกัด บริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญครับ LJ Hotel นี่ครับ ก็เพิ่งส่งเสริมเติมเต็มให้ครับ สนับสนุนครับในดนตรีในสวนเพื่อพี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมาครับ มาพักผ่อนหย่อนใจฟังเพลงเพราะๆ ม่วนๆ จากนักร้องชื่อดังแต่ละ นี่ครับ มื้อนี้ครับก็จะมีนักร้องชื่อดังครับ ได้มาขับกล่อมให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมครับในยามแลงครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือครับดนตรีในสวนประจำเดือนครับ ตุลาคม 2567 ของอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ก็เบิดเวลาครับ ขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมข่าวครับ พ้อกันโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ